กำลังออกเดินทางไปโกลกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายคลิป โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม per sec บันทึกยาวๆไปจนถึงสุไหงโกลก นราธิวาสสุไหงโกลก ลองดูว่ามันจะร้อนแล้วมันตัดที่กี่นาที วันนี้ผมไปเอาไว้ที่หน้าอกแบบนี้ คลิปนี้ใช้ไมโครโฟนของตัวนาโน ไม่ได้ต่อไมค์มินิ ลองดูว่ามันจะบันทึกได้กี่นาทีแล้วก็ภาพ เริ่มออกเดินทางจาก นราธิวาสตอนสิบโมงครึ่งนะครับ ลองดูว่าจะใช้เวลากี่นาที ที่ผมว่าผม เปลี่ยนใจไปทางสุไหงบดีดีกว่า วงเวียนนกครับผม วงเวียนนกสันติภาพขับรถมาจากกรุงเทพตามถนนเพชรเกษมมานราธิวาสวงเวียนนกสุดท้ายนะ สร้างเอาไว้ตอนเกิดเหตุ ปล้นปืนตอนปีสี่เจ็ดนะครับ สร้างโดยนายกทักษิณ ให้คนพับนกกระดาษให้คนพับนกกระดาษแล้วก็ ให้เครื่องบินทหารมาโกยนกกระดาษนะครับ มีแต่คนบ่นว่าเป็นขยะ ก็มาตามไล่เก็บ
ข้อเสียของการติดกล้องที่หน้าอก คือกล้องขยับง่ายมาก ก้มหัวหมวกถูกกล้อง หรือลมแรงๆ มุมกล้องก็ขยับ ต้องเสียเวลามาจัดมุมกล้องทุกแยก
แยกลำพูนะครับ ตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟอนุวัฒน์อำเภอระแงะ ลองดูด็อกหน่อยซิว่าภาพมันเอียงไหม เราออกจากนาราออกจากนราธิวาสตอน สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงสี่สิบ ตอนนี้เราถึงแยกลำพู เปิดเพลงฟังทีดูซิเพลงจะเข้า ตัว กล้องนาโนหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้หรือเปล่าของเจเจตริน เพลงบอกไวครับ ไฟเขียวไปต่อ
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกัน
ผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันครับ กล้องสามารถบันทึกได้ สี่สิบห้า นาทีโดยที่ไม่ร้อนและไม่ตัด เหมาะสำหรับสาย biker และสาย diving ดำน้ำฉ่ำๆ สี่สิบห้า นาทีผมถึงโกลก ใช้ memory ไปประมาณ สี่สิบห้า จิก หรือประมาณ หนึ่ง นาทีต่อ หนึ่ง จิก อันนี้คือผมบันทึกที่ความละเอียด โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรม per sec สี่ต่อสาม ส่วนแบตเตอรี่ตัวกล้องเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ตัว dock เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาต่อกันให้มันถ่ายแบตเตอรี่ไปที่ตัวกล้องก็ยังพอถ่ายคลิปตอนขากลับนราธิวาส
แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใคร ไม่อยากจะมีคนพิเศษ ไปเจอกับใรยังไม่เคย
ส่วนแป้นแม่เหล็กที่แถมมาในกล่องติดกับคลิปติดหมวกที่แถมมาในกล่องแน่นมากๆ ขี่รถไม่ต้องกลัวหลุดเลย แต่อย่าเอากล้องไปติดโดยตรงกับแผ่นเหล็กนะครับ อันตรายมากๆ เดี๋ยวกล้องจะหลุด คลิปหน้าผมจะทำรีวิวกล้องนาโนกับคลิปติดคางหมวกกันน็อกเชื่อมต่อกับ Dji Mic Mini ผมว่ามันน่าจะเป็นชุดที่ perfect สำหรับสาย biker
แต่เจอกับเธอมันจังงัง เกิดอยากเอาใจเธอที่สุด แต่ทำอย่างไรมันไม่เคยรู้
ถึงโกลกแล้วครับ พาแวะชมบิ๊กซีที่ถูกปล้นทองคำไป หกร้อย บาทหน่อย อยู่ทางขวามือผมนี่เอง ข้างหน้านั่นห่างไป สี่ร้อย เมตร ด่านทหาร
ต้องโทรไปหาทุกวันเลย ไปไหนต้องคอยตาม ต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชม ต้องยิ้มเมื่อเจอเธอ ต้องมีดอกไม้ทุก